เออ อ่ะคุณโป้งมา Unhinged ไปดูรัสเซลโครอ้วนตามผมใช่ไหม
อัน ใช่พี่ ก็อ้วนสมคำ เล่าลือ <chuckles>
ผมอยากรู้ว่าคะแนนความอ้วนให้เท่าไหร่อ่ะ
อ้วน โอ้โฮ ถ้ามี สิบ ผมให้ ผมให้ ส ยี่สิบห้า อะไรอย่างงี้เลยอะพี่ คือผมไม่คิดว่า
คุณแจ็ค บิ้วขนาดนี้คุณแจ็คยังไม่อยากดูอีกเหรอ
มันมีแล้ว มีแล้ว
มีแล้วเหรอโอ
ใช่แต่ แต่มัวแต่ดูอย่างอื่นก่อนไง
้ โอ
อ๋อ
้
เนี่ยแล้วคราวเนี้ย
ไม่คือผมไม่คิด
แล้วผมพอไปดูแป๊บหนึ่งนะ
ผมไม่คิดว่า อะไรอะ
แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปดู Unhinged
อาได้ ๆ
เออเออ
แล้วก็กลายว่าเราจะรีวิว Unhinged สาม วันเลย
นั่นดิ
<chuckles>
ได้ ไม่เป็นไรหรอก ผมว่า
เอามาคุณโป้ง
คุณ Russell Crowe เขาคงโอเคอะ คือ อ อะไรอะพี่ อ่า คือในแง่ความอ้วนนะพี่ ถ้าให้รีวิวอะ คือแบบ ผมไม่นึกว่าไอ้ไอ้
ทำไม ทำไมเราต้องรีวิวความอ้วนคุณ Russell Crowe ถึง
ไอ
สองรอบ
้อะไรนะ บทที่เขาเคยเล่นอะ อ่า Commodus หรือเปล่า หรือ หรืออะไรสักอย่าง ชื่อเขาอะ ไอ้ Maximus เออ
แม็กซิมัสเออ
Maximus ใน
อ๋อ
Gladiator อะ มันจะกลายมาเป็นผู้ชายคนเนี้ยที่อยู่ในภาพอะผมแบบ
ใช่ มหัศจรรย์น่ะ
แต่อันนี้คือคนเดียวกับที่ไอ้นี่ด้วยนะ
ผม
แล้วไอ้ช็อตนี้มันเห็นแต่หน้าเขาไงแต่ถ้าแต่ถ้า
อืม
อืม
ตอนที่แบบเห็นพุงด้วยเนี่ยคือยิ่งมหัศจรรย์เข้าไปใหญ่
อืมผม
ไม่แต่อันนี้คือคนเดียวกับไอ้นี่นะ
ใช่
ที่ร้องเพลงโคมันยอง <chuckles>
เออเออคุณโป้งต่อ
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะผมไม่ค่อยแปลกใจนะ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนนั้นกับผู้ชายที่อยู่ใน Les Miserables อะ แต่ไอ้ Maximus เนี่ยผมแบบแปลกใจมากอะ คือแบบ เขา เขา เขาอะไรอะ เขา เขาต้องกินขนาดไหนเขาถึงจะ <chuckles> ต้องจะเป็นจะเป็น
เขาอาจจะหุ่นนี้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อน casting ก็ได้นะ
ไม่รู้อะพี่
เพื่อเขา
แต่ว่า แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขา เขาต้อง เขาเรียกอะไร คือถ้า ถ้าเป็นพวกไอ้ อะไรแบบกัปตันอเมริกา อะไรงี้ เขาต้องไปฟิตหุ่นใช่เปล่า แต่คืออยากอยากรู้ว่าอย่างเรื่องนี้
เออ
คือเขาต้องกินเยอะแค่ไหน หรือเขาต้องทำยังไงให้มัน <chuckles> ให้มันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมทำได้นะถ้าให้ผมรับบทอะ แล้วให้ผมอ้วน อย่างเงี้ย ผมว่าง่ายกว่าฟิตหุ่น
ผมว่า enjoy นะ
เออ
เออ
เหรอ เออ ไม่แน่เหมือนกัน
อารมณ์ดีเนี่ยวันๆกินแบบชีสเบอร์เกอร์
ข้าวขาหมู
เอออะไรเงี้ยอืมเนี่ยเหรอ <laughs> น้องไก่
<chuckles>
น้องกายเอารูปมา <chuckles>
น้องไก่ส่งรูป
หรือว่าเขาใส่เข้าไปเพิ่มเปล่า
จริง
หรืออ้วนจริง
ไม่รู้แต่ว่ามันมหัศจรรย์น่ะ
ๆไม่รู้จริง ๆ อะ อืม
เออ
ก็
แต่แต่ไม่ใช่แต่อ้วนแบบไม่ได้ดูแบบอ้วนอ่อนแอนะ
อืม
ดูอ้วนแบบต่อยต่อยตายอ่ะ
อืม
โอ้โฮ อ้วนดุดัน
อืม
อ้วนดุดันแบบเหมือนอีฮอนดะไงอีฮอนดะ
ใช่ๆ อ้วนดุดัน
อืม
อืม
อืม ก็ ครับ คือถ้าพูดในแง่เรื่องของตัวหนัง อะไรเงี้ย ผม ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร คือพล็อตมันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะ มันก็ประมาณเกรดบี อะไรอย่างงี้แหละ คือถ้าสมมุติไม่ใช่คุณ Russell Crowe เป็นชายอ้วนคนไหนสักคนที่มาเล่นแทน อะไรเงี้ย ผมว่า
เออ
เป็น The Rock ได้ไหม?
ความน่าดู ความน่าดูก็อาจจะน้อยลง The Rock เหรอครับ The Rock มันไม่ค่อยมีความ ไม่ คืออย่างงี้ คุณแจ็คต้องลองดู คือคุณ Russell Crowe อะ สิ่งหนึ่งที่เราแบบยังดูแล้วเรายังรู้สึกแบบ คือเขามีความน่ากลัวนึกออกไหม ความน่ากลัวในแบบ
อา
ในแบบผู้ชายอ้วนที่แบบเออ
แววตาเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่แบบจะมาคุกคามเรา อะไรงี้
อ้วนตาขวาง
คือในเรื่องนี้มันมีการแบบ เออ มันมีการแบบมาคุกคามเรา คุกคามแบบคนใกล้ตัวเราอะไรเงี้ย
<chuckles> ผมรู้แล้วผมรู้แล้วเอาใคร
ใคร ๆ
ใคร?
Jesse Plemons
<laughs>
เวอร์ชันไอ้เนี่ย
ผมว่ามัน
เวอร์ชันไอ้ เวอร์ชันเรื่องไอ้ เรื่องแยกของ Breaking Bad อะ
มัน
อ๋อ Better Call Saul อืม
แต่ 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 ผมว่าความอ้วนอะได้ แต่ว่าแววตานี่คนละเรื่องเลยนะ
ไม่ อันนี้ผมพูดให้มันตลก
อืม
<chuckles>
เออ <laughs>
มันคือ มันไม่ได้มั้งคุณ Jesse Plemons น่ะ เวลา เห็นแววตากันแล้วแบบมันจะออกแนวฮา
รู้สึกสงสาร
ๆนิดหนึ่งอะ เออ
คือไปชน ไปเผลอขับชนรถคุณ Jesse Plemons น่ะเราจะขอโทษเขา
เออ
<chuckles>
อา ต่อ ๆ ๆ
ก็คือแค่จะบอกว่า เออ ที่ดูเรื่องเนี้ย ก็เพราะว่าดูว่า เพราะว่า Russell Crowe ด้วยอะพี่ เพราะว่าจริง ๆ หลัก ๆ พล็อตเรื่องมันไม่ได้มีอะไรมาก
สี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
ก็
เป๊งๆ
ก็
ๆ ๆ ๆอืม
ก็ประมาณนั้นครับ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าถามว่าก็ดูได้ไหม ก็ดูได้อะครับ อืมไม่ไม่ถึงขั้นแบบเสียเออ
เพลิดเพลินไหมล่ะคุณโป้งว่าเพลิดเพลินไหม?
ก็เพลิดก็เพลิดเพลินอยู่พี่ เพียงแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะแบบ อะไรอะ ตัวละครอื่น ๆ อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่นักแสดงดังหรืออะไรมาก ก็มี มีแค่คุณ
อืม
Russell Crowe อย่างเดียวนี่แหละที่แบบเออดัง
อ๋อ
ใช่ๆ
อะไรเงี้ย อืม
ก็ดูคุณ Russell Crowe นี่แหละ
อืมก็ถือว่าดูคุณ
อืม
Russell Crowe
ไดโนเสาร์คอยาว แต่พวกเราคุยยาว ไดโนเสาร์คอยาว